สำหรับคนที่มีปัญหาฝ้า ผิวแห้งลอก เป็นขุย และผิวแห้งตึงหลังล้างหน้า วันนี้เกดมีตัวเด็ดมาแนะนำกันนะคะ อ่า หน้าหนาวนี้ใครที่ผิวแห้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ล้างหน้าเสร็จแล้วผิวแห้งตึงๆเลย ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วว่าการล้างหน้าแบบธรรมดาแบบเดิมไม่ได้เด็ดขาดแล้วค่ะ เพราะตัวเดิมที่คุณใช้ถ้ายิ่งฟองฟอดๆมีสารเพิ่มฟองอยู่ในนั้น มี เอส แอล เอส ยิ่งทำให้เกิดความระคายเคืองผิวแห้งลงนะคะ วันนี้เกดแนะนำตัวนี้เลย ที่เกดใช้แล้วก็รีวิวลูกค้าเยอะมากๆ วันนี้ก็มี ออเดอร์จากลูกค้าด้วย ต้องบอกว่าหลายๆคนที่ใช้หลายคนอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแห้ง ยิ่งหนาวยิ่งแห้ง เช่นแม่ฮ่องสอนเชียงราย ก็รีวิวเช่นกัน หรือแม้แต่ต่างประเทศนะคะ เกาหลีใต้มีสั่งเข้ามาด้วย ฮ่องกงด้วย และล่าสุดนะคะ ลูกชายอยู่ที่ประเทศจีน อ่า ปักกิ่ง เกดจัดไปให้เยอะเลย เพราะที่จีนตอนนี้อุณหภูมิบางวันศูนย์ บางวันติดลบแล้ว ทั้งที่กลางวันก็จะมีแดดด้วย เขาจะเจอปัญหาว่าผิวแห้ง พอล้างหน้าด้วยตัวนี้จบเลยค่ะ ปัญหาไม่มีแล้วเรื่องของผิวแห้งตึง ผิวจะนุ่มเนียน และทาครีมทาแป้งติดหน้าดีขึ้น อ่ะ ตัวนี้คืออะไร สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY แกะออกมาปุ๊บก็คือจะมีสบู่ก้อนนี้อยู่ข้างในนะคะ สบู่ก้อนนี้นี่เองช่วยในเรื่องของการล้างหน้า อ่า ในนี้มีอะไรบ้าง มีว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล และน้ำผึ้ง ตัวว่านนางคำจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ถึงจะเหมาะเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาหน้าหมองคล้ำ มีจุดด่างดำ มีฝ้ากระ เกดแนะนำเลยตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆ เพราะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วย ไพลช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นคนที่มีปัญหาสิว สิวอักเสบอยู่ พอฆ่าเชื้อไปแล้ว อ่า สิวก็จะยุบลงดี ผื่นคันก็จะดีด้วย ส่วนลิ้นทะเลนะคะ ตัวนี้ช่วยลดความมันบนใบหน้า ช่วยลดสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวฮอร์โมนต่างๆ ทำให้แห้งยุบดี แล้วก็หน้าเรียบเนียน ส่วนน้ำผึ้งจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ตามธรรมชาติ เติมคอลลาเจนให้กับผิว ใช้แล้วผิวเราจะนุ่มเนียนใส เปล่งปลั่งขึ้น และขาวกระจ่างใสขึ้น บวกรวมเป็นตัวนี้เลยนะคะ สบู่สมุนไพรว่านนางคำจาก KETHY ล้างหน้าแบบนี้เนี่ย พอล้างหน้าเสร็จปุ๊บ หน้าเราจะได้ feeling หน้านุ่มๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ อากาศหนาวแค่ไหน อากาศแห้งแค่ไหนเอาอยู่ค่ะ ลองดูนะคะ ก้อนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น ราคาโปร สำหรับใครที่มีปัญหาฝ้า ล้างหน้าเสร็จต้องตามด้วยบำรุงให้มันชุ่มชื้นเลย คราวนี้กำจัดเรื่องของฝ้าด้วย หน้าต้องไม่แห้งก็ตัวนี้ค่ะที่แนะนำเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ และยังมีตัว แซคคาไรด์ไอโซเมเรตช่วยเติมน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง จะกักเก็บน้ำอยู่ข้างในให้ผิวเราไม่แห้งนะคะ และส่วนคนที่มีอาการแพ้สารมาออกแดดแสบแดง แห้งลอก แล้วก็รู้สึกระคายเคืองผิว ตัวนี้จะมีอะลาโทอินช่วยปลอบประโลมเซลล์ผิว ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน บี สาม บี ห้า ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น ลดอาการแสบแดง และคนที่มีริ้วรอยยังมีไฮยาลูรอนอยู่ในนี้นะคะ และ Wrinkle Fill ที่ไปเติมริ้วรอยร่องลึกให้มันตื้นขึ้น ครบเครื่องเลยกับเซรั่มขวดนี้แนะนำเลยนะคะ ใช้เช้าเย็น ใช้เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ส่วนตัวกันแดดนะคะ ตัวเด็ดตัวนี้เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม เป็นทั้ง โฟร์ อิน วัน ด้วย บำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพเบสหน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียม ใช้แล้วติดใจมากๆค่ะ ได้หน้าที่เนียนใสเป๊ะปัง เหมาะสำหรับทางหน้าร้อนหน้าหนาวทุกฤดู แนะนำเลยนะคะ ทุกเพศทุกวัยใช้ได้ค่ะ ในขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัมใช้คุ้มจริงๆ กับเซ็ตดูแลฝ้าชุดนี้ สาม ชิ้น ในราคาพิเศษ ทักเข้ามาได้ที่ KETHY เลยนะคะ